Right or wrong คุณแม่หลังคลอดส่วนใหญ่มีภาวะซึมเศร้าจริงๆหรอ
เป็นทุกคนเลยเหรอ หรือเป็นแค่คนส่วนใหญ่ วันนี้เราจะมา confirm กันค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Right
อ้อรองหมอ confirm
หมอคอนเฟิร์ม ผมหมอพีทครับ
หมอป๋อมค่ะ เราสองคนมาจากศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ทุกเรื่องที่กระตุกต่อมเอ๊ะในตัวคุณ
เราจะมาเฉลยกันค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่าคุณแม่หลังคลอดทุกคนเนี่ยจะมีภาวะซึมเศร้าจริงๆหรือเปล่า
จริงๆคุณแม่หลายๆคนนะคะก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดแล้วก็จะเลี้ยงลูกน้อยได้ไม่ดีค่ะซึ่งอาการที่เราจะสงสัยว่าอันเนี้ยซึมเศร้าหรือเปล่าเช่นเบื่อหน่ายไม่อยากเลี้ยงลูกไม่อยากกินข้าวนอนไม่หลับอันเนี้ยค่ะเป็นอาการที่พอจะบอกได้ว่าเป็นซึมเศร้าหลังคลอดค่ะซึ่งสาเหตุนะคะก็มาจากหลายปัจจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนหรือว่าเป็นความเหนื่อยล้าของคุณแม่นะคะที่จะต้องรับบทใหม่ในการเลี้ยงลูกน้อยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเพราะว่าก็จะมีวิธีการแก้ไขหลายๆอย่างที่ผมอยากจะมาแนะนำให้ฟังกันนะครับวิธีแรกเลยนะครับเราก็อาจจะต้องหาคนใกล้ชิดนะครับคอยระบายอารมณ์ความรู้สึกของเราที่เรามีตอนนั้นเนี่ยให้ฟังนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะหาเวลาพักนะครับโดยที่เราจะหาคนใกล้ชิดที่เราไว้ใจได้นะครับให้เขาช่วยดูแลน้องสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เราก็ปลีกตัวออกมาพักผ่อนหรือว่ากินอะไรที่เราอยากกินอาหารอร่อยๆเพื่อที่จะทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ แต่ถ้าคุณแม่รู้สึกว่าปรับก็แล้วเปลี่ยนก็แล้วกินอาหารดีอร่อยๆแล้วก็ยังรู้สึกเบื่อเหนื่อยซึมเศร้าอันเนี้ยแนะนำให้มาปรึกษาแพทย์นะคะ
ใช่ครับผมเพราะว่ามันก็จะมีอาการบางอย่างที่จะถือว่าเป็นระดับที่รุนแรงของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอันนี้ warning sign สัญญาณเตือนเลยนะครับก็คือมีไอเดียที่อยากจะทำร้ายตัวเองอันนี้ถือว่าน่ากลัวมากๆนะครับอันนี้อยากจะให้มาปรึกษาแพทย์โดยด่วนเลยนะครับหมอปอมครับงั้นอย่างนี้ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยจะเกิดกับผู้หญิงทุกคน right or wrong ครับ
รองค่ะ สรุปไม่ได้เกิดกับผู้หญิงทุกคนนะคะ แต่ถ้ามีอาการอะไรสงสัยแนะนำให้มาปรึกษาแพทย์ค่ะ
หากคุณแม่ท่านไหนมีปัญหาอยากปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมแนะนำติดต่อศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแล้วพบกันนะครับ
ถ้าชอบคลิปสนุกๆ ได้สาระความรู้ดีๆ ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะคะ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ